พร้อมไหมคะคู่สอง ฟุตบอลหญิงพร้อมไหม ระหว่าง
สู้สู้ฟิลสู้สู้ฟิลกล้อง กิโลสู้สู้บีมวายุสู้สู้วายุวิ่งเลยกล้องกล้องกล้อง
เลยนะคะเตะจากมินิฟุตบอลคู่นี้
สกัดไว้สกัดไว้สกัดไว้
เลย
สกัดไว้เตะออกไปเตะออกไป เก่งมากเก่งมากเกลเก่งมากเกล
ตอนนี้โนนฤาษีนะคะ
เอาไปใกล้เอาไปใกล้
ไป
กล้องเตะไปกล้องเตะไป
3-0นะคะครูอุบลนาบางสกบอร์ดครูที่เหลือค่ะ3-0นะตอนนี้ หมดเวลา สำหรับมินิฟุตบอลนะคะหมดเวลา
โรงเรียนไหนชนะครับ
หลังนะคะ
โรงเรียนไหนชนะครับ
การแข่งขัน
ชนะเท่าไหร่ครับ
คู่นี้ระหว่าง
กลางสนามลูกกลางสนาม
3-0
3-0จ้ะ
โนนฤาษีชนะบ้านใหม่ 3-0 มินิฟุตบอล
เรียนบ้านโนนฤาษีนะคะชนะไปอยู่ที่